คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณลดาเคยมาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio หลายเรื่องแล้วครับ ครั้งนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่เป็นคนต่างประเทศ และก็เข้ามาทำงานที่ประเทศไทย หลังจากนั้นก็ได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ หลังจากที่ภรรยาตัวเองเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ คุณลดามาพร้อมกับเรื่องคำสารภาพบาป มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณลดากันเลยครับ สวัสดีครับคุณลดา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะพี่
นี่เราคุยกันล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยคุณลดา
เมื่อเดือนที่แล้วค่ะพี่แจ๊ค
เดือนที่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เสียงที่คุ้นเคยคุณลดา มาเข้าเรื่องกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่
ได้เลยค่ะ
เป็นเรื่องที่คุณลดาได้ยินได้ฟังมา
ใช่ค่ะคืออย่างนี้
ครับ
น้องชายเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ
ครับ
บอกว่า ช่วยเอาเรื่องเนี้ยไปเล่าใน The Ghost Radio ให้หน่อย
อืม
นะคะเพราะว่าเขาก็เป็น FC ตัวยงคนหนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่องเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อต้นปีซึ่งเป็นเทศกาลปีใหม่
อืม
น้องชายทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
แล้วเขาก็จะมีลูกน้องนะคะเป็นแบบว่าเป็นคนที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านกันแล้วกันค่ะพี่จ๋าขอบอกว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านเป็นใกล้ๆเรานะคะ
อืม ครับครับ
ประเทศใกล้ๆเรา ค่ะก็เริ่มเลย
อืม
คนนี้ก็คือเป็นผู้ชายให้ชื่อว่าบิวนะคะขอเป็นชื่อนามสมมุติ
ครับ
บิวเนี่ยเขาก็มาอาศัยทำงานที่ประเทศไทย โดยมี พ่อแม่แล้วก็แฟนเขา
อืม
นะคะรวมไปถึงแม่ของแฟน แล้วก็อาจจะมีญาติๆเล็กน้อยนะคะ
อืม
ก็เข้ามาด้วยกันแล้วก็ ทำงานหลากหลายแตกต่างกันไป
อืม
เมื่อ ช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ย แฟนเขาเนี่ย ก็ได้ทำงานงานหนึ่งก็คือเหมือนเป็นเด็กเอ็น
ครับ
ก็มีคนจ้างไปว่าจ้างไป
อืม อืม
ในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่แฟนจะออกไปทำงานก็ได้ทะเลาะกันกับบิว นะคะมีการเหตุการณ์ทะเลาะกันตามประสาแฟน
ครับ
ทีนี้พอจากนั้นเวลาก็น่าจะสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็น่าจะงานเลิกแล้วอะไรเงี้ยใกล้จะเลิก
ครับ
คือแฟนอะโทรมา
อืม
บอกว่า ให้ช่วยมารับกลับบ้านหน่อยได้ไหม
อืม
ไม่อยากอยู่ในงานแล้ว
อืม
บิวก็ด้วยความที่ทะเลาะกัน ก็แบบ ก็รับโทรศัพท์บ้างไม่รับบ้างแล้วก็สุดท้ายเขาก็ไม่ไปรับ แฟนจนกระทั่งเวลาก็ผ่านล่วงเลยไป นะคะ จนตอนเช้ามาก็ได้ทราบว่าแฟนเสียชีวิต
อืม
จากการทำงานนั้นๆนะคะ
ครับ
ก็ detail อื่นเราอาจจะไม่ต้องไปลงรายละเอียดแต่ก็คือประมาณนั้นเลยนะคะ
อืม อา อาอา
โดยที่แฟนของเขาก็คือเหมือนกับเหมือนเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยโดย
อา
ให้บิวไปรับแต่ไม่ไป ทีนี้ด้วยตัวเองก็รู้สึกผิด ตลอด
อา
ก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปโดยการจัดงานศพก็จัดที่ประเทศไทยเลยค่ะจัดงานศพปกติเลย
อา
จากนั้นเนี่ย ช่วงปีใหม่ช่วงนั้นเลย
อา
พ่อของบิวอ่ะ ซึ่งก็เป็นคนประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะก็ได้กลับบ้านตัวเองไปกลับประเทศตัวเองไปก่อน
ครับ อืม
พอจบงานศพก็ได้กลับไปก่อนสักประมาณแบบเหมือนอาทิตย์หนึ่งเนี้ยค่ะ
อืม
กลับไปล่วงหน้าก่อน บิวก็จัดการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเสร็จแล้วก็ตัวเองก็ตามไป
ครับ
ก็ตามกลับไปก็คุณแม่อะไรก็กลับไปด้วยนะคะ
ครับ
ตอนที่กลับไปบ้านของตัวเองที่ประเทศตัวเองก็ได้เจอเหตุการณ์แปลก
อืม
ๆมักจะเจอ ผีผู้หญิง ผมยาว
อืม
เห็นแต่ด้านหลังนะคะไม่เคยเห็นหน้า
ครับ
ในลักษณะเช่น อยู่ในบริเวณบ้านนะคะแต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้นะ
อืม
เช่นนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
อืม
ก็จะได้ยินเสียงคนร้องไห้ตอนกลางคืน ก็พอเดินออกมาดูก็เจอผีก็วิ่งหนีกัน
ครับ
หรือบางครั้ง ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนอกบ้านเปิดหน้าต่างไปดูก็เจอผู้หญิงเดินอยู่ตามถนน
อืม
ซึ่งเป็นกลางคืนซึ่งดูแล้วไม่น่าใช่คนก็เดินร้องไห้ด้วย นะคะแต่โดยการเดินหันหลังเนี่ยเขาหันหลังเหมือนกับแบบเขาเหมือน
ครับ
จะมุ่งหน้าไปไหนสักแห่งหนึ่งอะค่ะ
อืม
พอเจอเหตุการณ์อย่างนี้เข้าปุ๊บเขาก็แบบมันกลัวมาก ตัวเองก็คือเหมือนแบบคิดว่าเฮ้ย มันต้องเป็นแฟนเราแน่ๆเลยอะทำไงดีกลัวคือตอนนั้นตัวเองกลัวแบบเหมือนว่าแฟนอะอาฆาตแน่นอน
อืม อืมอืม ครับ
เขาก็ผู้หญิงเนี่ยจะใส่ชุดเหมือนสาวชาวบ้านเลยนะคะ
อืม
ซึ่งก็เป็นไปได้นะเพราะว่าแฟนของบิวก็ซึ่งเป็นคนประเทศเดียวกัน เขาก็ตอนที่เขาอยู่บ้านของเขาเขาก็ใส่ชุดประมาณนั้น
ครับ
เช่นกัน
อืม
บิวก็เหมือนไม่ไหวละ คนในบ้านก็เจอนะคะไม่ก็ไม่ใช่บิวคนเดียวนะก็มีคนในบ้านก็เจอ
อืม ครับ
จนกระทั่ง ตัดสินใจเหมือนไปหาหมอคล้ายๆเขาคล้ายๆหมอธรรมบ้านเราอะค่ะ
อืม
ก็ไปหาหมอธรรมอีกอำเภอหนึ่ง ขับรถไปอีกอำเภอหนึ่ง
ครับ
หมอธรรมก็บอกว่า มีผีผู้หญิงนะที่บ้านนะ
อืม
เขาบอกว่าเขาอยากกลับบ้านมากเลย
อืม
ให้พาเขากลับบ้านหน่อย
อืม
พูดอยู่แต่คำเดียวว่าอยากกลับบ้าน
อืม
นะคะ ทีนี้ ด้วยความที่บิวก็เหมือนแบบคิดแบบ อยากกลับบ้านแล้วยังไงอ่ะแฟนตัวเองอ่ะก็แม่แฟนก็ได้ทำพิธีเชิญวิญญาณจากที่ประเทศไทยเนี่ยกลับมาแล้ว
อืม
นะคะก็เชิญวิญญาณทำพิธีเรียบร้อยทุกอย่างครบถ้วน
ครับ
เขาก็คิดว่าแล้วยังไงกลับบ้านจะให้ทำยังไงซึ่งเถ้ากระดูกก็เอากลับมาด้วย
อืม
เขาก็ยังคิดวิธีไม่ถูก โดยที่เขาก็จากนั้นบิวก็ กลับบ้านตัวเองมาก่อน ก็ได้ฟังหมอธรรมพูดขออนุญาตเรียกหมอธรรมแล้วกันนะคะเพราะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่บ้านเขา
ครับ ครับ ครับ
ก็ฟังหมอธรรมพูดก็เอากลับมาคิด พอกลับมาบ้านค่ะจากนั้นไม่นานเลย อยู่ๆคุณพ่อของบิว ก็โดนรถชน
อืม
เสียชีวิต
อืม
คือไม่ได้รถชนนะคะรถประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ครับ
โดยการที่ ขับรถเหมือน หักหลบอะไรบางอย่างแล้วก็กระบะมาชน
อืม ครับ
เสียชีวิตคาที่
ครับ
เหมือนอยู่ดีๆคือคำบอกเล่าจากรถกระบะก็คือเหมือนว่า มอเตอร์ไซคันเนี้ย ขับมาอยู่ดีก็เหมือนหักหลบ
อา
ลมแรงอะไรไม่รู้แล้วก็มาทำให้รถกระบะที่ขับมา
อา
ก็ชนซ้ำไปนะคะ
ครับ
เสียชีวิตคาที่เลย ซึ่งหลังจากที่พ่อของบิลเนี่ยเสียชีวิต เขาก็ยังคงเจอผีผู้หญิงคนนี้อยู่
อืม
เหมือนเดิมเลยค่ะ เจอผีเดินเดินอยู่ ตามหน้าบ้านบ้างละนั่งอยู่ตรงนู้นตรงนี้บ้างละ
อืม
แต่ก็จะเข้าบ้านไม่ได้นะคะเขาคือจะเหมือนแบบบ้าน ก็จะเป็นใต้ถุนเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็ยังคงเจออยู่ตลอด น่ากลัวเขาก็บอกว่าน่ากลัวนะเขาหลอนมากจนเขาแบบ ไม่เป็นอันทำอะไรเลยเหมือนไม่ได้หลับได้นอนเลยอ่ะเขาระแวงไปหมด
อาๆ
โดยการที่จากที่เขาระแวงเนี่ยคือเขาคิดว่าแบบแฟนเขาว่าโกรธเขามากๆโกรธที่แบบไม่ไปรับแล้วทำให้ตัวแฟนเองต้องเสียชีวิตไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนว่า
อืม ครับ
ต้องโกรธแน่ๆทำยังไงดีวะทำยังไงดีเขาก็
อืม
ไม่ได้หลับได้นอนจน จะต้องกลับไปหาหมอธรรมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพราะว่าด้วยแบบเอ้ยคุณพ่อก็เสียชีวิตก็เลยคิดว่ามันเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
อืม
แล้วจะเกี่ยวกับคุณพ่อเหรอในเมื่อ แฟนแล้วทำไมพ่อเสียชีวิตก็เขาก็เริ่มมีอาการแบบงง
อืม
สับสนมีการสูญเสียเกิดขึ้นก็สับสนละ กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะ หมอธรรมก็บอกว่า
อืม
รอบเนี้ยหนักนะ
ครับ
หนักหนักมาก ซึ่งอย่างที่บอกว่าอยู่คนละอำเภอวันนั้นเนี่ยบิวตัดสินใจไปพักเลยไปพักเหมือนที่พักอะค่ะ
อืม
เหมือนที่พักโรงแรมห้องพักรายวันเลยของเขางั้นนะคะ ก็เหมือนตัดสินใจไปพักเลยแล้วหมอธรรมเนี่ยบอกว่ารอบนี้หนักมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องเริ่มทำพิธีกันตอนช่วงเช้า
อืม
พรุ่งนี้ก็ไปเตรียมของมาแบบนี้แบบนี้แบบนี้เตรียมของมาแล้วก็ นำของเนี้ยมาตอนเช้านะ
อืม
รีบมาให้ทัน
ครับ
เพราะว่า ผีผู้หญิงคนนี้ที่มาสื่อสารเนี่ย
อืม
เขาได้บอกว่า ถ้าไม่รีบเอาเขากลับบ้าน
อืม
เขาจะเอาผู้ชายไปอีกคนนึง
อืม
แต่เขาก็พูดแล้วผีผู้หญิงก็ ย้ำมาอีกครั้งหนึ่งให้หมอทำสื่อสารอีกครั้งหนึ่งว่า
อ่า
เอาศพฉันกลับบ้านด้วย
อ่า
ค่ะมีเพิ่มศพเข้ามาละ
อ่า
บิวก็นั่งคิดมันไม่ใช่ละศพนี่คือมัน
อืม
keyword อะไรอะ
อืม
ศพคือแฟนเขาก็เผาไปเรียบร้อยฌาปนกิจไปเรียบร้อยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเอาผู้ชายไปอีกคนนึงเขาก็คิดว่ามันไม่ใช่ใครแล้วมันต้องเป็นเขา
อืม
เขาก็กลัวมากกลัวว่าตัวเองแบบจะต้องตายเพราะว่าแบบเฮ้ยเอาไม่รู้อะเป็นตายร้ายดียังไง
ครับ อืม
เตรียมของตื่นเช้ามาต้องมาทำพิธีให้ได้เพราะเขากลัว
อืมอืม
มากๆพอเขาก็เช้ามาเขาก็รีบตื่นแต่เช้าเลย
ครับ
ก็กำลัง ขับรถไปที่บ้านหมอธรรมคนนี้
อืม
จากที่พักไปที่บ้านหมอธรรม ก็ ยังไม่ทันได้ทำพิธีอะไรเลยค่ะ นะคะพี่แจ๊ค
อืม
คุณแม่เขาเนี่ยที่อยู่ที่บ้าน โทรมา แจ้งข่าวว่า คุณลุงน่ะ ผูกคอตายแล้วนะ
อืม
คุณลุงที่อยู่ในบ้านเดียวกัน
ครับครับ
ผูกคอตายละ
อ่า
บิวก็เหมือนสุดอะแบบเฮ้ยไม่ทันเหรอแล้วทำไมถึงเป็นคุณลุงล่ะ คืองงตอนนั้นก็งงแล้วก็เสียใจด้วยแบบเฮ้ยผูกคอตาย
ครับ ครับ
แต่ทีนี้บิวก็เลยรีบขับรถกลับบ้านไปนะคะโดยที่ไม่ได้ทำพิธีละก็ทิ้งไปก่อน
อืม
ก็ขับรถกลับบ้านแล้วก็ เจอก็เขาก็มาชันสูตรศพอะไรต่างๆนะคะ
อ่า อ่าอ่า
ก็ไปเจอจดหมาย
อ่า
คุณลุงเขียนทิ้งไว้ค่ะ
อ่า
เขียนสารภาพบาปทั้งหมดเอาไว้ว่า
อ่า
คุณลุงกับคุณพ่อเนี่ย เมื่อช่วง หลังปีใหม่
อ่า
ที่คุณพ่อกลับมาเนี่ย
ครับ
ได้ไปทำการข่มขืนแล้วฆ่าผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในป่า
อืม
โดยที่คุณลุงก็เขียนบอกเล่ารายละเอียดหมดเลยว่า
อ่า
อยู่จุดไหนตรงไหนนะคะ
อ่าอ่า
แล้วซึ่งทุกคน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามไปจนเจอจริงๆก็แบบเหมือนกับนานแล้วอะไรเงี้ยก็เน่าหมดแล้ว
อ่าอ่า ครับ ครับ
ก็เจอจริงๆแล้วก็สุดท้ายก็คือศพที่เจอก็ชุดการแต่งกายก็คือคนเดียวกันกับที่เขาเจอกันทางบ้านเลย
อ่า
เนี่ยนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์เนี้ย บิวเล่าให้น้องชายฟังแล้วน้องชายก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยว เขาอาจจะขอมาถ่ายทอดไหมแต่ว่าจริงๆเขาก็บอกว่าก็ช่วยเลี่ยงหน่อยนะเพราะเขาไม่อยากที่จะ
ผมเข้าใจแล้ว
ให้ใครค่ะทราบ
เออเข้าใจแล้วทำไมวันนี้คุณลดาเล่าเหมือนระวังระวังอะไรบางอย่างอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเพราะว่าโอ้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่
เออเอออืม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 
หนูต้องระวังค่ะพี่แจ๊คเพราะกลัวหลุดมากเลยแล้วแบบ
เข้าใจ
เขาไปตามสืบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัว
อืมอืม คือ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่คนละเรื่องเดียวกันเอาเป็นตามความรู้สึกผมนะคือทางบ้านเนี่ยคิดว่าเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฌาปนกิจแฟนตัวเองไปแล้วนี่หว่าทำไมเหมือนต้องมาอาฆาตมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผลสุดท้ายคือมันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่มันเกี่ยวข้องกับทางคุณพ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะซึ่งที่ผ่านมาคือคิดว่าแฟนตัวเองอ่ะเป็นคนที่แบบ
โอ้
ตามจะเอาชีวิตตัวเองต้ลอด
โอ อืม
เวลา ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกันได้นะคะพี่แจ๊คเพราะเขาไม่ยอมไปรับไง
อืม อืม
ทำให้เป็นเหตุการณ์ที่เขาต้องไปเป็นเด็กเอ็นแล้วไปเสียชีวิตนะตรงนั้นซึ่งเขาก็บอกมาว่าแฟนเขาโดนหยอดยาอย่างนั้น
อืมอืม
เกินขนาดค่ะ
เออนะครับไอ้เรื่องอ่ะพันนั้นก็ว่ากันไปแต่ โหแต่พอมันเป็นเรื่องอีกอันหนึ่งที่คุณพ่อเขาไปทำอ่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าใจได้เลยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมีอะไรบางสิ่งบางอย่างพยายามตามรังควานครอบครัวนี้อยู่แล้วก็แต่ละคนมีอันเป็นไปซึ่งอีกคนหนึ่งอย่างที่เขาต้องการก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเขาเลยแต่มันคือ
ใช่ค่ะ
คนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยคือคุณลุง โอ้โห
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โห เออเข้าใจเลยเอ๊ะทำไมวันนี้คุณลดาเล่าแบบแปลกๆ
ใช่ค่ะเพราะ
มันละเอียดอ่อนจริงๆอืมอืมอืม
คือกลัวหลุดมากค่ะเพราะว่าแบบเดี๋ยวมีชื่อสมมุติเดี๋ยว
อืม
บางครั้งแบบเดี๋ยวกลัวไปหลุด
อืม
ประเทศเขาบ้างละชื่อเขาบ้างละกลัวค่ะ
ครับ อืม เพราะ
ก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องคดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวนี้นักสืบโซเชียลนะเอาจริงๆป่ะผมพูดแบบติดตลกเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ชาย
เก่งกว่าตำรวจอีก
อ๋อเห็นด้วยค่ะ <laughs> จริงค่ะจริง
<laughs> เออ เวลาสืบอะไรขึ้นมาโอ้โหน่ากลัวมากเออนะครับ
ใช่เลยค่ะแต่วันนี้อาจจะดูเล่าเกรงๆนิดนึงนะคะพี่แจ๊คมันแบบ
ได้ เข้าใจเข้าใจเออเข้าใจเลย
เพราะเหมือนได้ฟังมาแล้วแบบ
อืม
ก็เลยแบบตอนแรกก็คือกล่าวว่าเฮ้ยเออเราก็เพิ่งมาทิ้งเรื่องไว้เมื่อเดือนที่แล้ว
อืมอืม
มันก็จะเร็วไปไหมแต่กลัวลืมนะ
อืม
<laughs> กลัวแบบว่าเดี๋ยวนานกว่านี้เราก็เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาซะหน่อย
<laughs> เดี๋ยวมันจะเล่ายากกว่านี้
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออโอเคได้ครับ
นี่ก็คือพยายามเก็บ detail เขามาให้หมดเลย
ได้ก็ถือว่าเอาเรื่องของเวรกรรมมาเล่าให้พวกเราฟังกันแล้วกัน
ก็
ส่วน
ใช่ค่ะ
เรื่องมันจะจริงไม่จริงยังไงผมว่าเราฟังแล้วเรารับรู้ถึงเฮ้ยเวรกรรมอ่ะมันหนีกันไม่พ้นแค่นั้นพอ
ค่ะใช่
ดีกว่า นะครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับผม
พี่แจ๊ค วันนี้เป็นวันเกิดค่ะ
ครับ
รบกวนอวยพรให้หน่อยได้ไหมคะ
วันเกิดคุณลดาเหรอ
ใช่ค่ะวันที่ 9
เอาสินี่ 34,000 จะ 35,000 คนเดี๋ยวจะช่วยกันอวยพรวันเกิดด้วยขอให้
ขอบคุณมากค่ะ
คุณลดามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการปราศจากโรคภัยทั้งปวงมีคนรักเยอะๆไม่เจ็บไม่จนมีความสุขมากๆ Happy Birthday คุณลดานะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แจ็คแล้วก็ สมาชิก FC ชาว The Ghost ทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณลดาเช่นกันนะครับที่แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันอยู่บ่อยครั้งนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะพี่แจ็ค
ครับผมเนี่ยโอ้โหตอนนี้ไหลเป็นน้ำเลย Happy Birthday คุณลดากันเพียบเลย
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆดีใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคุณลดา ครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android